กลัวมาก ต้องมาให้โดนรูปหัวใจ มีรางวัลพิเศษจากหมดหรือยัง
ไหมอีกไหม
เร็วเลยเร็วเลย สู้ๆนะคะ
มาไหมมาไหมมาไหม
และนอกจากนี้ใครอยากมาใคร request ได้นะคะถังว่างค่ะ
อ้าว
โอ้ยโดนเต็มเต็มลูก
อ้าว นอกจาก Kacha แล้วแฟนคลับต้นยังไงไม่อยากเห็นต้นร่วงนะ ต้นอยากร่วงไหมลูก
ได้หมดโยนโดนก็
แฟนคลับต้นอยู่ไหนช่วยบ้างช่วยบ้าง Kacha ยอมตกรอบสองต่อคิวแค่นี้เองเหรอ
ดีมีอีกไหมอ่ะ
ไปแลกมาเองแล้วไปแลกมาเอง
รายได้ทำบุญนะคะเงินจดก็จ่ายได้เรารับค่ะ พร้อมนะ เอาเลยจ้าโอ้ยเบาขนาดนี้
โอ้ยถ้ากระดอกขนาดนี้
โอ้ ยเขาตั้งใจทำบุญเขาไม่แกล้งเขาไม่แกล้ง
แต่คนอื่นนี่รอดูเลยนะ Kacha ร่วงอีกรอบ
คือทุกคนสงสารมากแต่พอตกปุ๊บถ่ายรูปกันใหญ่เลย เหมือนปลาตกน้ำยังไงก็ไม่รู้
มีอีกไหม
อากาศก็ไม่หนาวแต่น้องสั่นเลยนะคะตอนนี้ ทำไมคะ
สองลูกสุดท้ายแล้ว
จ้า
Kacha ไม่ตกมีคนประนามแน่ๆเฮ้ย เอาเหรอ
เฮ้ยมีน้องกระชายอีกคนหนึ่ง พร้อมไหมพร้อมไหม อีกสองคนนะไม่ทำไมมาเยอะ พร้อมนะไปเลย เอ้ย โอ้ย ดูทุกคนรัก Kacha มากแล้วจ้ะถ่ายรูปเหมือนอะไรตกน้ำเลย ปลาน้อยตกน้ำอะไรแบบนี้เป็ดตกน้ำ สองคนสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับน้อง Kacha
น้องเจ็บใช่ป่ะเจ็บไหมครับ Kacha เจ็บอยากปาคนอื่นแทนไหมคะ
เป็นไงบ้าง
อยากปาคนอื่นแทนไหมคะ
อยากมาคนอื่นไหมอ่ะ
ปาพี่ก้องไหมพี่ก้องปาพี่ก้อง AR ของเราไหม
พี่ก้องอ่ะ
พี่ก้อง AR ไหม
โอ้ยพี่ก้องนี่โอกาสเด็กหักได้นะ
ไหวไหมลูก
สองคนสุดท้ายเนาะไหวเนาะโอเค
Kacha ยังสู้ Kacha ยังสู้บอกว่ามา
โอ้ย หนึ่งคนแล้วหนึ่งคน
Kacha เล่นของมาเต็มมา เอาละเอาละ น้องเรียกว่าอันน่า
โอเคหมดแล้วขอบคุณน้อง Kacha ขอเสียงตบมือด้วยขอบคุณค่ะ คนอื่นมีไหมน้องสั่นไปเลยไม่เอาไม่เอาอย่าหันมามองหนูนะ กุญแจซอนมี